สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทางบ้านและก็ผู้ปกครองนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในกิจกรรมสร้างฝันสร้างคิดค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ พี่มิวนะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาฝากน้องๆทางบ้านกันอีกเช่นเคยนะคะเห็นอย่างนี้ ไม่ได้มาทำอาหารนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาพบกันในตอนนะคะ สมุนไพรไล่แมลงไล่ยุงในบ้านกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกันนะคะ เรามาดูกันก่อนเลยว่า เราจะต้องเตรียมวัสดุและก็อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้ววิธีการทำจะทำยังไงนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการทำสมุนไพรไล่ยุงของเรานะคะ เราก็จะมาดูว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ 2นะคะ มะกรูดค่ะจะเป็นลูกมะกรูดนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำอันนี้เราก็จะเจาะรูไว้รอบขวดเลยนะคะ แต่เว้นตรงก้นขวดไว้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็น โครกกับสากนะคะ มีดค่ะ ค่ะนี่ก่อนไทยก็จะเป็นเขียงนะคะ ค่ะเมื่ออุปกรณ์เราพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะเราก็ ฉีกใบมะกรูดก่อนนะคะ นำใบมะกรูดมาฉีกก่อนค่ะ ก็ฉีกใบมะกรูดไว้สักประมาณ 6-7 ใบนะคะ ค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะนำ มะกรูดมาหั่นค่ะ เอาแต่เปลือกมันนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะให้ผู้ปกครองมาช่วยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใช้มีดมันเป็นของมีคมค่ะ เสร็จแล้วนี้นะคะ เรามาหั่นเสร็จแล้วก็มาทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหั่นตะไคร้ค่ะ หั่นทั้งต้นเลยนะคะ ตะไคร้นี่ก็จะใช้อยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะคะ ในส่วนของตะไคร้นี้พี่หมิวจะมาตำนะคะ ตำให้แหลกเลยนะคะ หรือว่าที่บ้านใครไม่มีโครกหรือว่าไม่สะดวกจะใช้โครกนะคะเราก็จะทุบๆได้นะคะก็เอามาทุบๆได้แต่พี่หมิวจะใช้วิธีการตำเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อมันแหลกแล้วก็กลิ่นมันจะออกมาได้ดีกว่าค่ะ ค่ะแล้วก็ตำจนตะไคร้เราแหลกนะคะ นี่ก็แหลกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะมาใส่ในขวดที่เราเจาะรูไว้ค่ะ ใส่เข้าไปข้างในเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็นำมา เขย่าค่ะเพื่อที่ จะให้ส่วนผสมของเรานะคะคละๆกันไป ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะ ค่ะสำหรับสร้างฝันสร้างคิดในสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะแล้วมาพบกันใหม่ค่ะในวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงนะคะทางช่องทาง Facebook ค่ะ mhsICT Fanpage ค่ะ YouTube นะคะ mhsICT ค่ะแล้วก็ยังมี TikTok กับ IG อีกด้วยนะคะ mhsICT Knowledge Park ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ